คุณมองตากันแล้วเป่ายิงฉุบได้เลย เดี๋ยวผมจะนับให้อ่ะหันมองหน้ากันได้ครับ โอ้โห แต่ผมขออย่างเดียวคุณอย่าออกหัวใจเพราะว่าความรักชนะทุกอย่างไม่ได้ ผมขอดักทางไว้ก่อนเลย อ่ะถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เป่ายิงฉุบเฮ้ยคุณยอมให้เขาหรือเปล่า น้องปอน
เปรียวเลยเรา
ปอนบอกว่าความรักชนะทุกอย่าง แต่ PhuWin ก็ชนะทุกอย่างเพราะปอน คนที่เริ่มก่อนคนแรกคือน้องปอนนั่นเอง พร้อมไหมครับทั้งสองคนมีเวลาข้อละ1
พร้อมครับ
นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วข้อแรกโจทย์มีอยู่ว่าผลไม้ที่ขึ้นต้นด้วยมะครับ
มะม่วง
มะม่วงมีครับ ตามน้อง PhuWin ครับ
อ๋อตาผมเหรอ
ครับสลับกันได้เลยครับ
มะกรูด
มะกรูดไม่มีครับสลับมาน้องปอนครับ
มะนาวครับ
มะนาวไม่มีครับสลับไปน้อง PhuWin ครับ น้อง PhuWin ครับ
มะพร้าว
มะพร้าวมีครับสลับมาที่น้องปอนครับ
มะม่วงเอ้ยไม่ใช่
3 2
มะเอาแล้ว
เอาไม่เอาเลย สลับไปที่น้อง PhuWin ครับ
มโนครับ
มโนไม่มีครับ
มะอะไร
อ่ะ มัน
มะละกอ
มะละแล้วหรอใช่ไหม
มะละกอไม่มีอ่ะกลับมาที่น้องปอน
ปลาปลาอะไรเดียว
มาอะไรดี
มะมะมะ มะปลา
ไม่ไหวแล้ว
มะปลามะปลา
มะปรางไม่มีครับสลับไปที่น้อง PhuWin ครับ
มะเมียมะแม
มะเมียมะแม่ไม่ใช่ครับสลับมาที่น้องปอน
อามาช่วยหน่อยแล้วมา มาอะไรดี
มาอะไรครับ
มะมะ
เป็นผลไม้ผลไม้
มะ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 โกะมะมะตอกมะตุกอะไรอะ
มะกอกมีครับ
มะกอกอ๋อมะกอกโอเค
อ่ะ
มะขาม
มะขามมะขามมะขามไม่มะขามมีครับอ่ะ
เอ้ย
มาที่น้องปอนหมดเวลา
มะอะไรมะ
หมดเวลา มาดูเฉลยพร้อมกันดีกว่า
มะ มะ
น้องภูวินเรามาดูเฉลยพร้อมกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างใน5 คำนี้
มะ ไม่รู้
มีมะพร้าวมีมะม่วงมีมะกอกมีมะขามและมีมะขวิด
ผมรู้จักทุกอย่างมะปิดคืออะไรใช่
มะขวิดคืออะไรอ่ะ
มะขวิดเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
อย่างนี้นี่เอง
ตอนนี้คะแนนของรอบนี้ ของน้องปอนรับไป2คะแนนและน้อง PhuWin รับไป2คะแนนเสมอกันสำหรับรอบแรกครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องปอนน้อง PhuWin หน่อย โอ้โหเก่งมาก
มะไหวแล้ว
ไม่รู้อะไรแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไรนะไม่เอาแล้ว
มะไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว แล้วคุณมีมะเมียมะแมวมาลงมาสิงด้วยเหรอ
เอาก็ไม่รู้แล้วไงก็มั่วเลย
ไม่เอาแล้วไปเลยอะไรก็ได้มาอะไรก็ได้อ่ะต่อกันดีกว่ารอบนี้จะเป็นคิวของน้อง PhuWin เริ่มก่อน
โอเค
ได้ครับ
อันนี้จะไม่ใช่ผลไม้แล้วนะแต่จะเป็นโจทย์ที่กว้างขึ้นเพราะว่าจะเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยกระกอไก่รอเรือสระกระมีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วน้อง PhuWin เริ่มได้ครับกระ
กระเทียม
กระเทียมไม่มีครับ น้องปอนครับ
มะเขือ
มะ กระ
เรื่องโทษออกคำว่ากะโทษครับโทษยังไม่ move on นะ
อะไรนะ
กระทะเหรอ
กระทะมีครับน้อง PhuWin ครับ
กระทง
กระทงไม่มีครับน้องปอนครับ
ตาผมปะ
ตา
ตาใครอะ
อะไรนะ
ตาใครตอนนี้กระท้อนเหรอ
กระท้อนไม่มีครับ น้องภูวินครับ
กระต่ายกระต่ายเหรอ
น้องภูวิน
กระเพาะ
กระท้อนไม่มีครับ
กระต่ายเหรอ
กระต่ายมีครับ
กระเพรา
กระเพราไม่มีครับ25 วิสุดท้ายน้องปอนครับ
กระต่ายเราตอบไปแล้ว
กระต่ายตอบไปแล้ว กระต่ายกระทะไปแล้ว
กระนอนเหรอ
อะไรนะ กระอะไรนะ
กระโดดเหรอฮะ
กระโดดไม่มีครับไปที่น้องภูวิน
กระดิ่ง
กระดิ่งไม่มีครับน้องปอนครับ
กะ กระลอกเหรอ
กระรอกไม่มีครับไปที่น้องภูวิน
กลา
กะลาไม่มีครับกลับมาที่น้องปอน
กระทิงเหรอ
กะทิไม่มีครับกะทิไม่มีรอเรือด้วย น้องภูวิน หมดเวลา
กะจะเอาให้ตายเลยหรือยังไงนะ
กะจะให้งงกันไปเลยทีเดียว
กะจะให้งงไปเลยทีเดียว
มันมีอันหนึงแต่มันไม่รู้พูดได้ไหมอ่ะ
ลองพูดดูได้ไหมหรือไม่ต้องออกไมค์ให้พี่ได้ยินก็ได้
ผมไม่อยากพูดเลยดีกว่า
คุณพูดแบบนี้
อ๋อ
เฮ้ยทำไมผมลืมกระเป๋าได้ยังไงอะ
คำเฉลย มีกระทะมีกระเป๋ามีกระป๋องมีกระต่ายและมีกระจกซึ่งรอบนี้คนที่ได้รับไป2คะแนนนั่นก็คือน้องปอน 2-0ขอเสียงปรบมือให้กับน้องปอนด้วย
เอ
สุดยอด อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรครับอันนั้นไม่ต้องพูดก็ได้พี่แอบได้ยินเมื่อกี้
<laughs>
อีกหนึ่งหมวดสุดท้ายกลับมาที่น้องปอนเป็นคนเริ่มก่อน
Yeah, let's go.
โอ้โหคุณ
Sadistic, sadistic, sadistic.
ทีจะมาทำเสียงหล่อแถวนี้ไม่ได้
มาเลยมาเลย อย่าบอกนะว่าเป็นหมวดนักแสดง GMMTV ปะเนี่ย
ผมไม่เก่งเรื่องพวกนี้ขออภัยด้วย
ห้ามมาเป็นสุภาษิตเด็ดขาดนะครับบอกนะ
ไม่มีครับไม่มีสุภาษิต
มาถามภาษาผมนี่หมดหวังกันเลยแค่เกาเหลายังไม่รู้เลย
อ่ะ มาตั้งแต่มันเมียมาลงมาสิง กลับมาที่หมวดสุดท้ายคำที่ขึ้นต้นด้วย ลูกครับน้องปอนลูกอะไรครับ
รูปภาพอ่ะ
ลูกลอลิงสระอูกอไก่ ลู
ลูกบอลครับ
กบอลมีครับกลับมาที่น้องภูวินครับ
ลูกบาสครับ
ลูกบาสไม่มีครับน้องปอน
ลูกเบสบอลครับ
ลูกเบสบอลไม่มีครับ
ลูกชั้นครับ
ลูกชั้นไม่มีครับ
ลูกแก้วครับ
ลูกแก้วมีครับ
ลูกชุบฮะ
ลูกชุบไม่มีครับอร่อยครับ น้องปอนครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก3 2 1ลูกโซ่ไม่มีครับสลับไปที่
ลูกโซ่
ลูกเขยครับ
น้องภูวิน ลูกเขย ทีมงานครับ ทีมงานขอหยุดเวลาแป๊บนึงครับ
ชอบใจชอบใจ
ทีมงานขอหยุดเวลาแป๊บนึงใครเป็นลูกเขยครับ
ใครเป็นลูกเขยนะ
ไข่ไงไข่ลูกเขยไง
อ๋อใครลูกเขยโอเคโอเค
เออไม่เคยกินกันหรอ
อ่ะ
เออ
กลับมาที่ คำตอบของน้องภูวินอ่ะให้โอกาสน้องภูวิน
ลูกเขยครับ
ลูกเขยไม่มีครับลูกเขยอยู่นี่ครับ
อ้าว
ลูกปลาลูก
แล้วหนึ่ง ถ้าอยู่นี่ก็ต้องมีดิถ้าให้คะแนนผมดิ
แล้วลูกสะใภ้อ่ะ
อยู่บนนี้ไม่ได้อยู่ข้างล่าง ลูกสะ ไผ่ก็ไม่มีเพราะอยู่ด้านข้างครับ
เอาละเอาโทษโทษโทษ
ลูกเขยกับลูกสะใภ้อยู่บนเวทีเลยไม่มีในคำตอบครับ
ลูกตาลครับ
ลูกตาลไม่มีครับ น้องปอนครับลูกอะไรครับ
ลูกแม่นะ
ลูกแม่ ยังไม่มีครับ5วินาทีสุดท้าย3 2 ลูกโป่งมีครับ
ลูกโป่งครับ ลูกโป่งฮะ
หมดเวลา
เนี่ยพอเป็นอย่างนึกไม่ออกนะเนาะ
ลูกโป่งมีเดี๋ยวเรามาดูเฉลยคำตอบพร้อมกันครับว่า5คำตอบมีอะไรบ้างลูกน้ำลูกชิ้นลูกโป่งลูกแก้วลูกบอลเมื่อกี้น้องภูวินใกล้เคียงคือลูกชุบ ลูกชุบแต่เป็นลูกชิ้น แล้วมีลูกชั้นด้วยเหรอเมื่อกี้ตอบ <laughs> ลูกชั้นลูกแม่
เผื่อมันมี
แต่ที่ไม่มีแน่ๆคือลูกเขยกับลูกสะใภ้เพราะอยู่บนเวที คำตอบข้างล่างเลยไม่มี <laughs> อ่ะมาดูคะแนนในรอบสุดท้ายเป็นของใครครับ รอบนี้คะแนนก็ยังเป็นของน้องปอนขอเสียงดังๆให้กับน้องปอนด้วยครับ
ในที่สุดก็ชนะสักที
เฮ้ย ในที่สุดเราก็สามารถเทคโอเวอร์เกมนี้ได้
เทคโอเวอร์เกมนี้ได้
<laughs>